โอ้ยน้ำหนักเยอะจริงนะ
หนาเหมือนยายใช่ไหม
หน้ามันใหญ่ หน้ามันใหญ่ หน้ามันใหญ่
ยายหนาเหมือนยาย
หน้ามันยายหน้ามันยาย
ไหนมาโอ้ยยังไงเดี๋ยวนี้เจริญนะคะ
ด่านเกวียนด่านเกวียนนะครับตอนนี้น้องยาหยีมาที่ด่านเกวียน มาเจออาแล้วนะเนี่ย
ยืนนี้ได้ไหม
อาจารย์วิชาญประมูลศรีนะครับช่างปั้น ช่างปั้น
หมาดุไหมคะเนี่ย
ต้องระวังนิดนึงเด็กอะก็ระวัง
ดุไหมดูสิหมาดุไหมลูก
ไหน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 
สวัสดีก่อนสวัสดีคุณยายก่อน
ไหนสวัสดีคุณยายก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆก่อน
คุณยายด่านเกวียนนะครับคุณยายด่านเกวียนโอ้เลี้ยงหมานี่หมายายใช่ไหมนี่
ยาย
หมาน้องบ้านหลัง
อ๋อบ้านน้องนี่
จ้ะแต่มัน
แม่เปิดข้างหลัง
ครับอ๋อเขาชอบตามเนาะเขาชอบตามเรา
จ้ะ
ชอบตามเรา
เขาก็เดินไปนะ
ครับอ๋อ อ๋อดูคุณยายสวัสดีคุณยายใกล้ๆอ้าวคุณยายนี่สวัสดีโค้งสวัสดีเลยคนนี้ นี่เอารองเท้าก็ไม่มีให้หลานเลยนี่ หมาลูกหมาที่ด่านเกวียนนะครับนี่ด่านเกวียน ด่านเกวียน ด่านเกวียน โอ้ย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 
หนาว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มหนาวแล้วเนาะ
ตอนกลางคืน
เริ่มหนาวแล้วเย็นแต่สบายอากาศขนาดนี้สบาย อากาศสบาย
ไปลูกไปไป ฝนมาใส่คาร์ซีทเลยไปไปไปต่อไป
ตอบอยู่มอส
อ๋อ ไปขึ้นรถ
ขึ้นคาซีทไปเลย <laughs> ต้องมีคาซีท
แล้วนะ
บ๊ายบาย
คุณยาย
บ๊ายบายจ้าคุณยายก่อนจ้าคุณยายก่อน
มาน้อง
จ้าคุณยายก่อน
อย่าไปด้วยดิ
นี่คุณยายจ้าคุณยายยังเนี่ยจะไปแล้วเนี่ย จ้าคุณยายยัง
ไม่กับฝนเหรอ ไปกับแม่ไปกับแม่ไป
โอ้ย
พี่วานลูก